Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอม rpcc สวัสดีกำลังตามหารถกระบะ D-Max อยู่ทุกคนวันนี้พาเข้ามาแล้วนะครับกับเจ้า Isuzu D-Max Space Cab ทุกคน หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัว S ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ของเรานะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะนี่นะครับตัวรถเอาเข้ามาใหม่ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยนะไฟหน้าทุกคนได้เป็นไฟหน้า multi reflector นะครับอันนี้เนาะสวยๆเลยนะจ๊ะอ่ะเออตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับก็ได้ล้อแม็กเดิมของทาง Isuzu เขานะนี่ก็น่าจะเป็นล้อแม็กที่เขาซื้อมานะทุกคนเนาะล้อแม็ก Isuzu แบบนี้นะครับขอบสิบหกนิ้วนะทุกคนตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะทุกคนเนาะเป็นตัว cab นะทุกคนที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะจ๊ะภายในเป็นเป็นตัวเบาะผ้านะครับเนาะมีในส่วนของตัวคลื่นวิทยุนะทุกคน เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับสามารถเชื่อมต่อได้นะทุกคนแบบนี้นะครับตัวแอร์ทุกคนเป็นปรับมือหมุนนะครับที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับเด่นๆเลยคือเกียร์ออโต้นะทุกคนเนาะ cab เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้นะครับอ่ะตัว cab นะทุกคนเนาะตัวนี้ครับสามารถเปิด cab ได้แบบนี้นะครับทุกคนเนาะอ่าโอเคสวยๆเลยนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับไปถัดไปดูตัวกระบะท้ายกันบ้างว่าเป็นยังไงนะทุกคนเนาะนี่นะครับตัวกระบะท้ายของเขานะสวยๆเลยนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะอ่ะดูจากตัวช่วงล่างกันบ้างเป็นไงแหนบเนิบโอ้โหดูนะครับข้างล่างเป็นไงนี่ท่อเดิมทุกอย่างเดิมๆมาทุกคนเนาะใครอยากเอารถไปขนสัมภาระนะครับขนของมาทุกคนเนาะอันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ Isuzu D-Max สภาพตัวรถใหม่ๆแบบนี้นะทุกคนเนาะถัดไปดูตัวห้องเครื่องกันบ้างทุกคนว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับอันนี้อ่ะเปิดให้ดูในตัวห้องเครื่องกันเลยนะครับนี่นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนี่ Isuzu D-Max ทุกคนเครื่อง พันเก้าร้อย นะครับตัวรถรับประกันให้เลยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำไปเข้าไฟไหม้นะครับไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระบุลงสัญญาซื้อขายทุกคนเนาะเครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล พันเก้าร้อย ซีซีทุกคนเนาะตัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะทุกคนเนาะน็อตเดิมๆนะทุกคนเนาะเม็ดอาร์คเดิมๆรูคมคมกริปนะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับใครกำลังตามหา Isuzu D-Max สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้อยู่รีบเข้ามาดูนะทุกคนเนาะขายอยู่ราคาประมาณสี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะทุกคนใครกำลังตามหาอยู่รีบเข้ามาดูนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ